Act ที่สองนะฮะ เจ้าชาย Aither นะ เอาละตอนนี้เจ้าชายก็อยู่ที่นี่แล้ว หน้าที่ของพวกเราตอนนี้ก็คือทำให้เขาปลอดภัย เราต้องกำจัด monster ที่อยู่ที่นี่ให้หมด ซีเรียปกป้อง Heir of Covenant แล้วก็คอยดูเจ้าชายไว้ด้วยล่ะ เข้าใจแล้ว ฉันดูแลตัวเองได้น่ะ อย่าดูถูกพลังของ Heir of Covenant มากเกินไปสิ โอ้เจ๋งไปเลยนี่ แปลกแฮะ ฉันสัมผัสได้ว่าพลังของฉันค่อยๆกลับคืนมา แต่ฉันก็ยังไม่สามารถใช้พลังที่เยอะมากกว่านี้ได้ นี่มันแปลกมาก โลกนี้มันช่างแปลกจริงๆ แปลกกว่าโลกที่ฉันเคยมาก่อนหน้านี้ ฟันมัน ดาบศักดิ์สิทธิ์อ้าว ต้องให้พระเอกปิดฉากเรื่อยเลย อืม ว้าวยอดไปเลย เท่สุดๆเยี่ยมไปเลย ว้าว ฉันหวังว่าฉันคงจะแข็งแกร่งได้อย่างที่คาดหวังไว้นะ <laughs> ทำไมเจ้าชายเด็กคนนี้นี่เหมือนฉันไม่มีตัวตนเลย <laughs> อย่างที่เห็นแหละ ฉันมาเพื่อผจญภัยกับ Heir of Covenant และเราก็จะรวบรวมพวกที่เก่งๆ และไปสู้กับ Archdemon และเราก็จะมีชื่อเสียง เจ้าชายคะ พระราชินีและอัศวินของนางนั้น ได้พ่ายแพ้ไปกับ Archdemon แล้วนะคะ อ่าฮะ และ Heir of Covenant นั้นทำอะไรอยู่ล่ะตอนนั้น ฉัน เอ่อ ฉันหลับอยู่ ใช่ค่ะ ในระหว่างที่โลกนี้เกิดการโกลาหล Heir of Covenant นั้นเขาก็หลับอยู่ค่ะ โอ้ หลับอย่างสงบสุข ทั้งๆที่โลกกำลังจะถูกทำลาย อย่างที่คิดไว้เลย Heir of Covenant สวยงามจริงๆ ฉันอยากจะฝันแบบนั้นบ้างจัง ให้ฉันได้เป็นหนึ่งในคู่หูของท่านด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นฟันดาบ หรือว่าหลับอยู่ ฉันจะเรียนรู้จากคุณ รักท่านดูเด็กไม่ทำอะไรอย่างอื่นเลยเหรอคะนอกจากหัวเราะน่ะ เจ้าชาย แม่ของเจ้าชายนะได้รอ Heir of Covenant อยู่นะ มันคงจะดีถ้าเราคุยไปเดินไปนะ ได้ยินแล้วสินะคะ เจ้าชาย Aither เราควรจะไปพบกันอีกที่พระราชวังนะคะ ถ้างั้นพวกเราขอตัวออกไปก่อนนะคะ อ่า อย่าทำฉันเหมือนเด็กสิ จริงอยู่ฉันอาจจะไม่ฉลาดมากนะ แต่ฉันรู้ว่าเธอจะทำอะไรนะ ฮึมอาณาจักรจะดีขึ้นเป็นกว่านี้อีกถ้าไม่มีฉัน ทำไมพวกนายต้องบังคับฉันด้วย งานผมผมจะเสร็จง่ายกว่านี้ถ้าไม่มีคุณอยู่ อ้าว อิเซเลีย อย่าเหยียบขาฉันสิ ถ้างั้น ขอฉันอยู่กับ Heir of Covenant ได้ไหม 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 นะ เห็นทีจะไม่มีตัวเลือกเลยนะ ระหว่างที่ฉันค้นหาอากี้อยู่ หรือก็คือ guardian ของฉันน่ะ ถ้านายช่วยฉันหา ฉันจะให้นายอยู่กับฉันก็ได้ คุณพูดอะไรนะคะ คุณไม่สามารถสั่งเจ้าชายให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้นะคะ ไม่ ฉันจะทำ ฉันจะทำให้ดีที่สุดเลยอ่ะ ไม่สิ ถ้าเราหา Guardian เสร็จเราก็จะกลับไปที่พระราชวัง ถ้างั้นเราควรหาให้ช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเมื่อฉันทำได้ ฉันก็จะไปจากที่นั่น ไม่มีใครหาฉันเจออีกแน่นอน เขาพูดสิ่งที่น่ากลัวทั้งๆที่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ยนะ เจ้าชาย Aither คะ ไม่ควรพูดอย่างนั้นกับ Heir of Covenant นะคะ เธอก็ปกป้องมากเกินไปอิเซเรีย อันตรายอะไรจะมาโจมตีใส่เจ้าชายในระหว่างที่เธอและฉันอยู่ด้วยเนี่ยฮะ ก็ตอนนี้ละค่ะ อ่ะ สุดท้ายก็เถียงอยู่ดี สมควรแล้วที่จะไม่หา Guardian แล้วก็กลับไปด้วยเวลาที่ดีกว่าใช่ไหม เฮ้ย นั่นก็จริง